พิมพ์พรรณเสียใจมีเหตุต้องตัดมดลูกเผยความรักดีแฟนส่งพลังบวกค่ะ อดีตนางเอกดังคืนบาปพรหมพิราม พิมพรรณ ชลัยนคุปต์นักแสดงสาว ชื่อดังมากความสามารถ เปิดใจในรายการ In Depth ข่าวสด บางช่วงบางตอนเหตุต้องตัดมดลูกเพราะเสี่ยงเป็นมะเร็งทำให้ไม่มีลูก ทั้งที่อยากมีลูกเพิ่งผ่ามดลูกไป เพราะก่อนหน้านี้เหมือนมีเชื้อมะเร็งขึ้น หมอแนะนำว่าให้ผ่าออกไปเลย ตอนแรกหมอยังไม่ให้ผ่าให้กินยาคุมไปก่อน กินยาคุมแล้วมันอ้วนเป็น10 กิโลก็เลยต้องให้ตัด เพราะดูแล้วมันเสี่ยงเป็นมะเร็ง พอตัดแล้วก็ต้องกินยาอย่างต่อเนื่องก็เลยยังอ้วนอยู่นิดหน่อย พิมอยากมีลูกเป็นคนที่อยากมีครอบครัวมีลูกมากๆ แต่แฟนอาจไม่พร้อม ลูกคนหนึ่งใช้เงินเยอะมากเป็น10 10 ล้าน เพราะถ้าเราอยากจะส่งลูกก็คงส่งเขาให้ดีที่สุด คิดดูแล้วเราใช้เงิน2คนดีกว่า มันเป็นภาระที่ใหญ่โตกันเลยทีเดียว ตัดมดลูกออกไปเลยค่ะ แต่ว่าเสียใจเราก็อยากมีแต่ทำยังไงได้ ก็แอบร้องไห้แค่นั้นจบ มันคือหนึ่งชีวิตของเรา เราก็อยากมีเหมือนฝัน แต่เราก็เก็บเอาไว้ แต่แฟนไม่ได้อยากมี มันก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมะเร็งก็อาจจะตามมา ก็ไม่เป็นไร เราก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้ค่ะ ความรักดีมีแฟนช่วย support ทางหัวใจ เวลาเราเศร้าเขาก็จะกอดให้กำลังใจ เขาเป็นสาย support ครอบครัวเขาโตมาดี คุณภาพทุกอย่างเป็นพลังบวก แต่เราเติบโตมาแบบ dark side เรามีแต่เรื่องราวความวุ่นวาย พอมาเจอกับเขาเลยลงตัว เราก็เป็นสีสันให้เขา เขาก็เป็นเหมือนน้ำแข็งให้เรา เราทุกข์ใจก็ปรับทุกข์เข้ากับเขาได้ อยากแต่งงานแต่ก็ไม่เร่งรัด ถึงวันหนึ่งเราจะรู้เองว่าเราต้องการอะไร แต่วันนี้อยู่กับเขาแล้วมีความสุข ต้องการอยากแต่งงาน วันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราอยากแต่งงานมากกว่า หรืออยากมีเขา ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะแต่งเราก็ต้องเลือกทางที่เขาต้องการ แต่วันนี้เรามีความสุขอย่าไปคิดมาก นอกจากเราจะสร้างอะไรด้วยกัน เราอาจจะต้องมีทะเบียนสมรส ในวันนี้ทุกอย่างเราทำเองหมด ทางที่ทุกอย่างเลย เราก็เหมือนดูแลซึ่งกันและกันทั้งความรู้สึก ในวันนี้เราทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ มีข่าววงการน้อยมาก ไม่ชอบคนในวงการ แต่ก็มีความสนใจในสมัยก่อน แต่ก็ไม่ชอบ มันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วค่ะ